ใกล้ๆพี่น้องงามๆเนาะ
คือไปหาดอกกระเจียวซื่อๆไพ่อ่ะซื้อเสียมมันน่ะ
สบายดีพี่น้อง
ซื้อเสียม
มันนี่มาไว้ที่พาพี่น้องไปหาดอกกาเจียวพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หน่อยหรือได้หลายไปเบิ่งกันเนาะ สิมานอยู่บ่ ไปสิไปกับมันน้องชาย หูกีตาร์นะพี่น้องเอ้ย เอากระตามานำครับ กระตามานำ ดอกกระเจียวกระโปงอยู่แต่ว่าแดดก็แห้งแห้งเกี่ยวเหี่ยบ่ได้บ่จัก นั่นแหละไปหาเบิ่งทางพู้นเนาะ ไปพี่น้องบ้าน ไป
สบายดีพี่น้องวันนี้พาไปหาดอกกระเจียว
คือไพ่ทงฉินนะ
ทงขินโมเมนทงขินทงมะกระทุน
<laughs>
อาวุธคู่กาย
เก็บลูกกระสุนไปนำ
ไป
ไปกันเลยพี่น้องเอ้ย หาดอกกระเจียว หาในบริเวณสวนเท่านี้แหละ ดอกกระเจียวกันนะ
เป็นไหนทางทางทางโค้งนี่ก็
แล้วได้แล้วได้เขารถมาจะบอกคือบ่เห็นวะ
นี่เด้
เนาะ
ทางขันจอดเนาะ
แน่แค่น่ะ นี่แค่นี้ก็เห็นครับมาแค่นี้ครับ เห็นไว้หมู่บ้านนี่พี่น้อง เห็นไว้แน่เห็นข้าวเราแน่
นี่เนาะ
ที่นั่นที่นั่น พ่อกับบอมแล้ว ไม่ใช่ เนาะ เฮ็ด ตับ เรียบร้อย คุณคุณคุณงาตีร้อยนะกระโปรงเดียว อันนี้งาร้อยนะกระโปรงอยู่นะมึงไง เรียบร้อยไม่ต้นเดียว
ถึงได้
ถึงเลย
อืม
เมียนดิ เล็กๆเลย
มันต้อง
นัดนัดนัด
เดี๋ยวถึงจะตายกี่วัน
มันถือเป่าตากันไว้เนาะ พี่พี่ เงี้ยทะเลอยู่ ผู้อยู่นอกคุณบัวทะเลอยู่เฮ็ด อ่า ไล่ไล่ไล่
สี่
ไปเต้นเลยพี่พี่พี่ ฮะ ไล่ไล่ ไหนวะ ฮะ ใช้หนอป่ะ ตันตัดกระปอมพี่น้องเลย น้ำกันน้ำกัน สองตัว น่าเบิดทะเลอยู่นะนั่นกระติ้วนะ เออเบิดทะเลอยู่นะ รับเมืองคักวะผมบอกนี่ ตับ ขึ้นบ่อย พี่ตัวนี้อยู่ขี้พี่ หาดอกกระเจียวได้ไรกระป๋อม เรียบร้อยบ่ ไป โชว์ฝีมือมึงดู
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวพี่น้องหนึ่งตัวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไอ้ตัวกินได้
พูดเลยไล่กันเทิงเลย เห็นลิดๆกันเทิงพูดเลย ก็ขี่เจ้าบางใด ไล่กระป๋อมแล้วพี่น้องใส่กระตาก่อน เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว
เดียวแดง
เจียงงามๆให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน อ่าอ่าเธอ
ตรงนั้น
ไล่ดอกดิ
นี่ได้แล้ว
อ่า อ่าสู้พี่น้องมึงดูจังหวะ
อืม
เป็นลายดอกเขานี่เนาะ สีแดงช่องดอกเว้ย
เขาได้ป่ะ
ฮะ เอาบ่เอาซับเลยเฮ้ยมันอึด เอาเลยเอากันนะ
เอาเลย
เอากันสองดอก
มีหาเพื่อนมันเริ่มกำลังเริ่มเห็น
เริ่มแล้วพี่น้อง พ่อปลาดอกกระเจียวเนาะ ดอกนี้งามๆเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน เจาะเลยดอกนี้ อ่า ผู้ใส่เป็นผู้ซับ
อืม
พูดเฮ้อเฮ็ดเลยเลยเฮ้ยเฮ้ย ดอกนี้กันเฮ้ย ดอกกระเจียวแดงพี่น้องดอกกระเจียวแดง
ที่ดอกกำลังจูมเลย
ต้องโยมเลยบ่ อืมในเครื่องเดียวเฮ้ย ดึงเอา
ดอกจูมมันหน่อยเหรอ
ดอกใช้ดอกกำลังจุ่ม อืม น้ำบอกกำลังจุ่ม อืม ดอกกระเจียวหากระไดสามสี่ดอก
นี่ กำลังถอด
อืมเอามา กำลังงามเลยพี่น้อง เลยเอามากัดกดกดเลยต้มกิน ป้าดอกนี่มุกลี ดอกนี่มุกลี ใกล้พี่น้องงามๆเนาะ อ่ะซับเอา ทั้งใหญ่ทั้งงามเนาะ อ่า รู้พี่น้อง ความงามเป็นไก่เนาะ อ่า พอใช้เป็นธุระ
ตามหาดอกกระเจียว
เราก็เจที่โน่นโคกนะหน้าปงดูร้านนี่เนาะเฮ้ย บอกสถานที่พี่น้องเด้อเขาเอาหน้าปงดู พี่น้องอยู่ใกล้ๆก็สิยอดมาหาที่หน้าปงดู
นี่ได้อีกแล้ว ดอกจูมเลยสองจูม
ป้าดูข้างนี้ ท้องท้อง ท้องดอกพี่น้องท้องดอก มอดชีดอก
กำลังจูมกำลังจูม
ถามเฮ้ย นั่งจูมสามดอกน้ำ
ไหน
เนี่ยดอกอะที่ยังกินนั่นเลย
คุณเขา
ทับรถยังอ่อนอยู่
เขาแล้ว
เอาละ
กำลังจูมก็มี ดอกฟ้าน้อยๆดอกน้อยดอกใหญ่
เหียนเบิดเลย ดอกกระเจียวมันก็มาเกิดอยู่แค่ภายหน้าต่ำนะมันชุ่มเนาะ นู่นหินกับเกิด พี่ยังกระชุงเห็นหรือเปล่าเออ ตัดไป ดอกกระเจียวพี่น้อง
ดอกกระเจียวเว้ยมันเขา อีก
จุ่มอยู่เนาะ มันก็แห้วน้ำที่มันห่อนพี่น้อง ห่อนแดดแห้งคนก็ยังเหี่ยว เที่ยวก็เลยเหี่ยวน้ำตามๆกันไป แค่นี้ดิเฮ้ยมีบ่เป็นตาสิมีดอกกระเจียวกำลังจูมพี่น้องสังเกตเด้อพี่น้องค่ะแล้วก็ดอกนี้สองดอกที่ใกล้กัน
ตรงนี้เขาเนี่ย
เออนี่ความงามพี่น้องงามกระดอกกระเดียวดอกกระเดียวค่ะอ้าวอะไรอีกเลยตัวนั้นก็แม่นผมฟังเลย
หืม
มันดอกกระเจียวเนาะเนาะ
น่ะเป็นดอกตัวนี้
ไหน
นี่
อ่ะเด้อพี่น้องมาดอกกระเจียวกันมันม่วนเด้อเหี่ยวแห้งบ่ให้ดอก
เอ๊ะ
มาตัวเจียว
บ่ได้เหี่ยวดอก
เออดอกตูมบ่
มาที่ดอกกำลังกด
ดีอยู่เนาะ
มีแข็งกับบ่งาม
<laughs> ตะไคร้ลายเนาะอืมเบิ่งเบิ่งในกระตาในลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยลายเติบแหละนี่บ่เฮ้ยเสียงแปลกๆพี่น้องเอ้ยคุณเอาอ่าดอกหมดเลย
กินดังแป๊กแป๊กมันแข็ง
<coughs>
ดอกกระเจียวเกือบ
อืมสองดอกเว้ยฮะเห็นดีพี่น้อง
เนาะ
มานี่คือได้ลาพี่น้องไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากเป็นกำลังแห่งใจให้บ่าวไวอินดี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อขอขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์เนาะแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้ง <laughs> สุขุสุขคนเด้อพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดี